สี่ร้อย รับทราบ เอาเชียร์เลยครับ ยักษ์เล็กนะนี่ยักษ์เล็ก โอ
อ้าว้ คนนี้ใกล้เคียงกันเลยน้องจอย
เออรุ่นใหญ่ค่ะรุ่นใหญ่
ตราเด็กสมบูรณ์ทั้งคู่
เออ ไม่เยอะหรอกประมาณแปดสิบเท่านั้นแหละ แปดสิบ บ่อยู่ว่าสันคือสิเก้าสิบแล้ว ทั้งทั้งในทั้งทั้งเวทีน่ะสามร้อยซะไป
อ่า
<laughs> เห็นด้วยว่ากรรมการนำนักมวยนำสามร้อย เออสามร้อยเลยหรือเปล่า เหมือนกับสี่ร้อยยกที่หนึ่งห้ายกนะ ปราบพยัคฆ์แดงเก่งกล้าน้ำเงิน
คู่ต่อไปจอมโบกับพยัคฆ์แปดเตรียมพร้อมนะครับขึ้นมานั่งรอครับ
พยัคฆ์แปดมายัง จอมโบที่ตอนนั้นเขามาวางสี่พันพยัคฆ์แปดมายัง อาทีมงานพยัคฆ์แปดแดนแปดติดต่อด้วย จอมโบมีสี่พัน
แดนแปดนี่แดนประหารหรือเปล่า
สายโหดนะ
โอ้โหนี่
สายโหดสายแข็งนู่น
โอ้โห
เออ โอ้
เห็นกวาดลานครับ
นี่คือศึกรวมน้ำใจคนขามใหญ่มหากุศลในวันนี้นะคะ ขอบคุณป๋าสมศักดิ์ศรีใสป๋าแสงสั่งลุยหนุ่มพรเทพวันนี้ มามอบอุปกรณ์ซ้อมมวยให้กับ ลูกหลานเยาวชนบ้านขามใหญ่เราด้วยนะคะ
อ้าว เอาเตะเอาเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อาจารย์
โอ้ยโอ้ย
อ้าวไล่เตะเตะ เตะขาต่อยมา เอออ้าว
เอาเอาเอาเบิ่งดู
เริ่ม
โอ้
โอ้
ย
หมื่นกับสี่ร้อยน้องจอย
จ้า
โอ
จบในยกหนึ่งเท่านั้นเอง
้
โอ้
โอ้โห ดิ้นเลยครับ อ้าวคุณหมอขา สมหวังหรือเปล่านะครับ จะสมหวังหรือไม่อยู่ที่ฤทธิเดชครับจะตอบได้ครับ เอาละครับมาก็ สามยกเท่านั้นนะครับ ต่อยมวยสามยกต่อยยังไงครับมวยสามยก
เออ ต้องรีบออกอาวุธต้องรีบทำ สามยกเท่านั้น ให้แฟนมวยเซียนมวยเราได้ลุ้นได้เชียร์
โอ้โหนี่ครับแกคีบ คีบดีครับแต่ว่ายังนี่ครับยัง ตียังไม่ได้ครับยังแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่ครับ
สามยกก็รีบๆออกอาวุธกันเลยต้องปรับต้องปรับ
เอาละครับ
เอออย่าให้ช้า
อาจารย์ธีรวัฒน์ยอดเยี่ยมหรือว่าทวีชัยบกองมีครับ โอ้โหโดน โอ้เอาแล้วครับ โดนแล้วชักอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับดูป้ายหน้าครับ ขวางป้ายไว้โดนหมัดโอ้โห จบไม่จบครับแบบนี้ ยังครับยังอยู่ครับยังไม่โดนจังๆหักคอเลยโอ้ นับแล้วครับนี่
อ่า
ทวีชัยเข้ามุมกลางครับ ยังสู้ต่อครับอ้าว
เอาว่ากันต่อครับว่ากันต่อครับ
โอ้ย
เอาพอละคงไม่ไหวละเออ
โอ้ เล่นเป้าใหญ่ทีเดียวเลยครับจบ
จบ ในยกที่หนึ่ง
บัตรเดียวไม่เหลียวแลเลยครับ
สมหวังก็ละเออ
อ่า
อ่ะทีละคู่ทีละคู่ค่ะพี่น้อง เอาสามยกก็รู้ผลครับสองหนม รีบๆออกอาวุธกันเลยใส่กันเลย
เอามาแล้วครับไอ้หนุ่มผมแดง หนุ่มผมแดงกับหนุ่มผมดำต่อยโอ้โห ทำท่าเอาเอาฤาษีปลดยา ฤาษีปลดยาต่อยต่อย
ถึงไม่ถึงเราไม่รู้แต่คู่ต่อไปต้องรีบมารอเลย คู่ต่อไปแลมโบ้เล็กกับพีรพัฒน์ครับมารอเลย
โอ้ครับอ้าว ก็ยังไงสู้หรือไม่สู้ เออ โดนหมัดไม่ได้เลย อ้าว โดนหมัดไม่ได้ เจอบ้องหูไปทีไร หมอบเลยอ่ะ เดินต่อเดินต่อ เพชรบรรณา เพชรบรรณา อ้าวสู้หน่อยสู้หน่อยภูริเดช เถียงหน่อยโต้หน่อย เออ
บ่แม่นวัดพลังของครูต่อสู้ก่อนอยู่บ่
เออ ทำทาซื่อๆบ่จ๊ะ
เออ
อ้าวก้มไปก้มไปใส่เข่าเออ อ้าวไป อย่าไปสนใจมันกระจับเดินต่อ เตะต่อยเข้าไป หมูย่างเดียวครับหมูย่างเดียว หมูย่างเดียวสับเข้าไปศอก เออ ไม่สู้ระวังจะต้องนับนะครับ
มุมขาวครับมุมขาว
มุมดำมุมดำ
มุมดำนะมุมดำนักมวย พี่เลี้ยงก็บอกคนอยู่
ถีบเข้าไปเลยต่อย สับลงไปศอกกดลงไป
เกือบเกือบเสียตังค์เนาะยาย
อ่ะไหนครับ save save save
เกือบเสียเงินเนาะ
บ่ตอกบ่เตะมันก็โจมเท่านั้นตัว
เกือบเสียเงินแล้วอันนี้
อ่าพอแล้วจบจบครับ
อ่ะขอโทษ
สามยกก็รู้ผลสามยกก็รู้ผล คู่ต่อไปให้เป็น แมวอุบลกับภูฟ้านะครับ ฟ้าหลอครับหรือว่าหมอลำทำมวยเป็นแมวอุบลกับภูฟ้านะคู่ต่อไปเป็นคู่สาม คู่สี่ก็เป็นพยัคฆ์ดำกับกุหลาบไฟซะเออเอาจังสันซะเออ คู่ห้าก็ไปที่ สามารถภูผาคู่หกก็เป็นเพชรตาลสุนกับโตโน่เอาตามนั้น ว่าละตัว เอานับนับนับ คู่มวยต้องเตรียมตัวให้ไวนะคะนี่แหละเราถึงบอกว่าต้องเอาสี่ห้าคู่ก่อนไง เพราะว่าเผื่อนับเผื่อน็อกอย่างนี้แหละมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ อ้าวจบจบ โอ
อ่ะ
้
คู่ต่อไปขึ้นมาเลยนะครับแมวอุบลกับภูฟ้านะครับ
ครับ ป้าพี่น้องทั้งสารคาม
ตามด้วย พยัคฆ์ดำกับกุหลาบไฟแล้วก็สามารถสอวิศวะกับภูผาเสร็จผู้ใหญ่เตี้ยนะครับเพชรตันสูงกับโตโน่นะครับตามลำดับนะครับ อาคำก็วัสดุจะมอบ